สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาวบ้านแพ้วจะทำอาหารเช้านะ อาหารเช้าของสาวบ้านแพ้วก็สาวบ้านแพ้วก็จะผัด เต้าหู้ผัดเต้าเจี้ยวนะคะ นี่เต้าหู้ซื้อมานะคะ จากร้านฝรั่งเนาะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อน สาวแพ้วจะกินเป็นข้าวต้มค่ะเพื่อนๆ สาวแพ้วก็จะเอาชิ้นพอดีพอดีคำ เราไม่ต้องบางมากนะเพื่อนๆบางมากแล้วมันจะแข็งไม่อร่อย มันไม่ใช่เต้ากัวบ้านเราไงเพื่อนๆถ้าให้ดีนะ คนจีนเขาเรียกเต้ากัว หั่นแพ้วหั่นครึ่งหน่อยมันใหญ่ หนาไปไหม เอาเล็กดีหรือใหญ่ดีใหญ่ดีกว่าเนาะ ถ้าเป็นเต้ากัวบ้านเราอะเนาะเต้ากัวเมืองไทยอะเนาะ คนจีนเขาจะเรียกเต้ากัว เต้ากัวหรือเต้าหู้เต้าหู้อีกก็อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เขาไม่ได้เรียกเต้าหู้เต้ามันมีหลายหลายแบบคนจีนอ่ะเพื่อนๆเป็นแบบนิ่มแบบนิ่มๆแล้วก็แบบนิ่มๆเนี่ยเขาเหยาะซีอิ๊วกินเลยอ่ะเหยาะซีอิ๊ว หั่นพริกใส่ซีอิ๊วใส่กินกับข้าวเนาะคนจีนบ้านเราเนาะเพื่อนๆ สามแพ้ก็จะใส่ขิงด้วยนะคะ ไม่ได้ผัดเต้าเจี้ยวใส่เขาเรียกผัดเต้าเจี้ยวแหละเพื่อนๆแต่เราจะใส่ขิงด้วย สาวแพ้ก็ปอกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความรวดเร็วนะ ขิง สามแพ้วหั่นขิงแป๊บนึง ขิงนะมันก็จะเป็นขิงแก่อะเพื่อนๆมันไม่ใช่ขิงอ่อนบ้านเราเนาะเพื่อนๆเนาะ สามแพ้วก็จะใส่ เป็นต้นหอมนิดนึง เมนูเช้าๆค่ะเพื่อนๆเนาะ สามแพ้วก็เตรียมเตรียมเอ่อเต้าหู้ได้แล้วแล้วสาวแพ้วก็จะยำผักดอง ยำผักดองอีกอย่างหนึ่ง กินอาหารเช้า ผักดองกลิ่นแรงมาก มันเขาอยู่ นานอ่ะเนาะ สาวแพ้วก็จะเอาแค่นิดนึง แค่มือเดียวของสาวบ้านแพ้วนะเพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวจะไปกินขนมจีน ยำผักดองไม่มีอะไรมากเพื่อนๆมีซีอิ๊วกับพริกนะคะ ไม่ต้องใส่หอมนะคะ ถ้าสูตรบ้านเราคนจีนน่ะก็ใส่พริก ใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊วพอค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะสามแพ้วมีแค่นี้ เดี๋ยวสามแพ้วไปเอาพริกก่อน หั่นพริกค่ะเพื่อนๆยำผักดองก็มีแค่พริกกับซีอิ๊วน้ำตาลค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรมาก ถ้าผักดองอร่อยอร่อยเนาะ แต่ผักดองนี่เขาจะออกเค็มๆ แต่ถามให้ก็ยังต้องใส่ซีอิ๊วอยู่นะ ซีอิ๊วขาวก็ได้ แต่ถ้าอยู่บ้านนอกก็ซีอิ๊วอีกอย่างนึง แต่สาวเราอยู่ต่างประเทศก็มีแต่ซีอิ๊วญี่ปุ่นซีอิ๊วจีนนี่แหละ แค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวแพรวก็จะยำนะคะ กินตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ สาวบ้านแพ้วยำผักดองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดไอ้นั่นทีหลัง ผักดองเขาเค็มเราใส่น้ำตาลให้เขาหวานนิดนึงนะเพื่อนๆ แต่เราก็ยังต้องใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะ สูตรยำผักดอง มันต้องใส่ซีอิ๊วนิดนึงเนาะ ใส่ชูรสเพื่อนๆ สาวแพ้วก็จะใช้เป็นมือขยำนะ แต่ใส่ถุงเพื่อนๆกลัวพริก อยู่เมืองไทยอะนะ บ้านเราอยู่โรงผักดองเองอะเนาะ เราชอบยำกินเล่นกันเพื่อนๆ เราชอบยำกินเล่นกัน เราไม่ได้กิน <laughs> ข้าวต้มเราก็ผัดไข่อะไรได้ ขยำให้น้ำตาลมันเข้าเนาะเพื่อนๆ เพราะผักมันเค็มค่ะ เดี๋ยวชิมหน่อย อืม อร่อยค่ะ พอแล้วค่ะ พอเราก็จะไม่ให้เค็มมากเนาะ เดี๋ยวสามแพ้ก็จะไปผัด เต้าหู้กันนะคะ สาวบ้านแพ้วต้มข้าวไว้แล้วเพื่อนๆ ต้มข้าวแล้ว น้ำแห้งไปหน่อย เดี๋ยวสามแพ้วก็จะอุ่น สามแพ้วต้มข้าวแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดเต้าหู้กัน มาค่ะเพื่อนๆ เรามาผัดกันเนาะ เต้าเจี้ยว เอ้ย เต้าหู้ผัดเต้าเจี้ยว นี่ใส่กระเทียมเจียว กระเทียมนิดนึงนะเพื่อนๆ กระเทียมนิดนึง นะคะ อาหารเช้าอาหารเช้า อาหารเช้าเบาๆท้องนะคะ ใส่ขิงค่ะเพื่อนๆขิงใส่เลยค่ะ ฝรั่งไม่ทำอาหารเช้านะแต่คนไทยทำอาหารเช้า ฝรั่งเขากินไข่กินอะไรเงี้ย เราคนไทยไงก็นานๆกินทีไข่นะเพื่อนๆมาค่ะเอา ขิงลงแล้ว สักแป๊บหนึ่งมันเป็นขิงแก่ผัดสักหน่อย เต้าหู้ค่ะเพื่อนๆ เต้าหู้เลย เต้าหู้นะคะอ้าว กระทะใหญ่ไม่พอเหลือกระเด็นออกหมด เต้าเจี้ยวเขาก็จะมีรสจืดเอ้ยเต้าเจี้ยวเขาจะมีรสจืดเต้าหู้เขาจะมีรสจืดเราก็ต้องปรุงใช่ไหมคะ เนื้อเขาจืดมาก มาค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่ ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวธรรมดาเราเนี่ยแหละค่ะ ขาดไม่ได้เต้าเจี้ยวค่ะเพื่อนๆเต้าเจี้ยว ตอนนี้ก็จะใส่ไปประมาณสองช้อนนะ สองช้อนกาแฟ เพราะเราไม่ผัดนานค่ะ แป้งนัว ชูรสน้ำตาลขาดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า กระทะสามีเอาไปทำ ติดเลย ยังไม่เลิกเสียเลยกระทะ กระทะผัดสามีเอาไปทอด อืมเขาจะหวานนิดหน่อยนะเพื่อน เราเติมซีอิ๊วขาวให้ออกเค็มนิดนึงกินกับข้าวต้มเพื่อนๆ กินกับข้าวต้มเราต้องออกเค็มนิดนึง เดี๋ยวสาวแพ้วชิมก่อน อืม ชิมได้แล้วค่ะ กินกับข้าวต้มรสนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เค็มๆหวานๆนะคะ ค่ะแล้วก็ตบท้ายด้วยต้นหอมนะคะ ต้นหอมเพื่อความสวยงาม ขึ้นโต๊ะแล้วมันสวยนะคะ ผัดเต้าหู้น่ะ น้ำเขาก็จะแห้งๆอย่างนี้แหละค่ะ แล้วแต่ใครจะใส่น้ำสามทำพรมน้ำไปแล้วนะคะ ผัดแห้งๆ เพราะเรากินกับข้าวต้มค่ะ เสร็จแล้ว เทใส่จาน ค่ะบ้านแพ้วก็จะเทใส่จานใบที่ใส่เต้าหู้เมื่อกี้นี่นะคะเพื่อนๆ ชีวิตบ้านนอกลีลาอะไรเยอะแยะนะคะ ไม่ต้องเปลืองล้างเยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองจานให้เพื่อนๆเห็น กินกับข้าวต้มสาวแพ้วอุ่นข้าวต้ม เมื่อกี้นี้ต้มไว้ทิ้งไว้นานแล้วมันเย็น กินข้าวต้มไม่ร้อนไม่อร่อยนะจ๊ะ ก็บางคน เขาก็กินพออุ่นๆนะเขาบอกเขาได้ได้ซดได้นะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสองเมนูของสาวบ้านแพ้ว กินกับข้าวต้มเนาะอาหารเช้า สาวบ้านแพ้วก็อุ่นข้าวเพิ่มให้มันอุ่นขึ้นมาหน่อยนึง มันเย็น สาวบ้านแพ้วมัวไปทำนู่นทำนี่อยู่ นะคะเพื่อนๆยำผักดองแล้วก็ เต้าหู้ผัด เต้าหู้ผัดเต้าเจี้ยวเนาะยำผักดองเต้าหู้ผัดเต้าเจี้ยว เมนูแค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วค่ะ กินข้าวต้มร้อนๆข้าวต้มกุ้ยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากทำก็ง่ายๆเลยค่ะ กินเต้าหู้ก็ไม่อ้วนนะคะ ผักดองก็ไม่อ้วนนะคะ อาหารเช้าเบาๆท้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ